ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็ เอาเว็บรับเหรียญ BNB มาฝากนะครับผม สำหรับเว็บนี้ก็รีบๆมาทำเลยนะครับ เวลารับเหรียญของสายฟรีเหลือแค่ 6 วันนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มาทำนะครับก็รีบๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ เชื่อมต่อกระเป๋าเพื่อรับเหรียญ BNB ฟรีนะครับผม ผมก็ ค่อยยังชั่วแล้วนะครับ จาก ที่ผมไม่สบายนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างหลายวันเลยนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็จะ หาเว็บมาให้เพื่อนๆได้ทำฟรีกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมก็ขอเพื่อนคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นของช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผม ช่วงนี้ผู้ติดตามก็ ผู้ติดตามยอดดูก็ลดนะครับผมผมก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการสมัครนะครับผม วิธีการเชื่อมต่อเป้าวิธีการรับเหรียญนะครับ คลิกลิงก์แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับผม <coughs> หน้าเว็บไซต์สำหรับการรับเหรียญนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเพื่อนๆต้องมีกระเป๋า Trust Wallet ก่อนครับ ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆต้องมีกระเป๋า Trust Wallet ในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะครับผม เพื่อนๆก็มาดาวน์โหลดมาสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมจะ ทิ้งลิงค์สมัครมาให้ด้านล่างนะครับผม วิธีการเชื่อมกระเป๋าเพื่อรับเหรียญนะครับ วิธีการเชื่อมกระเป๋าให้เพื่อนๆกดที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเชื่อมต่อกระเป๋าเงินนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนกดเซตนะครับ นี่นะครับผมกดในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกระเป๋า Trust Wallet แล้วนะครับผมเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เรา เข้าสู่กระเป๋านะครับ นี่นะครับเขาก็จะเด้งมาด้านนี้นะครับ นี่นะครับผมฟรี BNB ทุกวินาทีนะครับ จากนั้นเราก็กดในส่วนของด้านล่างนี้นะครับผม กดเชื่อมต่อกระเป๋าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของลิงก์กระเป๋าเรานะครับ นี่นะครับผมฟรี BNB นะครับผม อัตรารายได้นะครับ 420 BNB ต่อ นาทีนะครับผม เวลาสิ้นสุดนะครับผม สำคัญนะครับเหลือแค่6วันนะครับผมBNB ฟรีเหลือแค่6วันนะครับในการรับนะครับผม ความจุอยู่ที่5นาทีนะครับ เราสามารถมากดรับได้ทุกๆ5นาทีนะครับผม การยืนยันแคปชั่นนะครับ วิธีการรับนะครับผมให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ตรง ในส่วนของตรงนี้นะครับผม นี่นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด reCAPTCHA นะครับผมรับ BNB ฟรีนะครับกด reCAPTCHA ในส่วนของตรงนี้นะครับผม ถ้ามันขึ้น รูปให้เพื่อนๆเลือกนะครับก็เลือกให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับอ้างสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆจะกดเคลมตรงนี้ พอเพื่อนๆเคลมเสร็จจะเคลมต่อเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะรอ5นาทีนะครับผม หรือว่าจะรอ5นาทีเคลมทีก็ได้นะครับนี่นะครับผม ที่ผมเคลมไว้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับผม 14,451 ซาโตชิ BNB นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็ จะเป็นลิงก์แนะนำนะครับ เราจะได้ 20% นะครับผม 20% ที่เพื่อนๆสมัครเข้ามานะครับสมัครเข้ามาทำนะครับผม 5% สำหรับการอัปเกรดนะครับก็คัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอัปเกรดของเขานะครับผม จะอยู่ที่21วันนะครับ ราคาอัปเกรดนะครับผม 0.05 BNB นะครับค่อนข้างสูงนะครับผมทำฟรีได้ทำนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ สายฟรีสามารถถอนได้นะครับขั้นต่ำการถอนของเขาจะอยู่ที่ 0.005 นะครับผม 500,000 ซาโตชินะครับ 500,000 ซาโตชิ BNB นะครับผม เมื่อถึงยอดแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับกดป้อนจำนวนการถอนครับกด withdraw ไปได้เลยนะครับ สายฟรีถอนได้ 100% นะครับผมเพื่อนผมก็ลองถอนแล้วนะครับแล้วก็มา บอกต่อผมนะครับผมก็เอามา ทำคลิปให้เพื่อนสายฟรีได้มีทำกันนะครับ นี่นะครับผม สายฟรีอย่าพลาดนะครับของฟรีของดีๆนะครับ ถอนได้ 100% นะครับผม เดี๋ยวผมถึงยอดถอนเดี๋ยวผมจะมา ถอนให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ช่องผมเน้นฟรีนะครับ ไม่เน้นลงทุนนะครับผม ถึงส่วนตัวผมจะ ชอบด้านการลงทุนก็จริงนะครับ แต่ผมจะหาของฟรีมาให้เพื่อนๆสายฟรีได้มีทำฟรีกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมใครจะตามผมมาทำผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สายฟรีก็อย่าพลาดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ